I just wanna dance among the stars. The after hours got me charged.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคนดูด้วยนะครับผมวันนี้ช่อง CNC วรกดิกเช่นเคย ก็วันนี้จะมาทำคลิปสอนเปลี่ยนฉากในตัวอย่างที่ได้เห็นในข้างต้นเลย ก็มีคนคนหนึ่งขอมาก็จะมาทำคลิปสอนให้ ก็มันไม่มีอะไรมากเลยแค่เป็นเอฟเฟกต์ในแอปจีน ก็สามารถดูได้ตามนี้เลย โดยอันนี้คือผมจะเริ่มเปลี่ยนฉากตั้งแต่ตอน นี่ยัง อันนี้นี่มันจะมีเด้งอะไรเนี่ย แบบนี้ หลายคนอาจจะสงสัยและหลายคนอาจจะไม่สงสัย ก็ วิธีมันง่ายแสนจะง่ายเพียงคุณผู้ชมกดเข้าไปที่วิดีโอที่คุณผู้ชมต้องการจะเปลี่ยนฉาก แล้วกดมาที่ไอ้ตรงนี้นะครับผมกดเข้าไป รอมันโหลดแป๊บนึง อันนี้ถ้าคุณผู้ชมมีเน็ตจะดีมากเพราะภาพมันจะได้โหลดแล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นเอฟเฟกต์อะไรได้ชัดเจ๋วยิ่งขึ้น เดี๋ยวนะแล้วให้คุณผู้ชมกดมาที่ตัวซ้าย ก็จะมีหน้าตาอะไรพวกนี้ เลื่อนมา ซึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมเลยว่าจะใช้ตัวไหนนี่มันจะเป็นเอฟเฟกต์แบบเด้งๆสั้นๆในเวลากระชับกระชับหน่อย ซึ่งมันสามารถเลือกปรับขนาดแล้วไม่ใช่สามารถเลือกปรับเวลาได้วันนี้ ว่าจะให้เอาเท่าไหร่ซึ่งผมก็ตั้งไว้แค่ 0.2 วิ ก็แล้วแต่ผู้ชมเลยว่าจะเอาเท่าไหร่ ถ้าย้อนเดี๋ยวผมให้ดูเบื้องหลังทั้งหมดเลย ว่าใช้อะไรไปบ้างอันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าเอฟเฟกต์พวกนี้ ผมใส่มั่ว นี่มันมีหลายอันก็ใส่ไปหยิบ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 มาใส่หยิบมาใส่แล้วก็ตั้งเวลาให้มัน หน่วงๆไว้นิดนึง บางอันก็ เท่าไหร่วะ0.1 วิ 0.2 อะไรก็ว่าไป ก็แล้วแต่ผู้ชมเลยว่าจะเอาตัวไหนแต่ผมถ้าจะทำเป็นฉากแบบในคลิปนี้นะผมแนะนำว่า อย่าไปเอา2ตัวนี้ให้เอาตัวแค่ด้านซ้ายก็พอแล้วจะเอาตัวไหนก็เรื่องคุณเลยเพราะตัวกลางอันนี้มันจะเป็นการไล่เอฟเฟกต์จากข้างหลังมาข้างหน้า <coughs> อะไรแบบนี้ นี่เห็นไหมคุณผู้ชมจะเห็นว่ามันจะไล่จาก ข้างหลังมาข้างหน้า ซึ่งมันจะตรงข้ามกับ ตัวนี้จะมาจากข้างหน้าแล้วจบไปเลย ส่วนอันสุดท้ายอันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยมันจะเป็นการขยับภาพทั้งหมด ซึ่งผมแนะนำว่าถ้าจะทำไอ้ตัวของสีเหลือง ให้เป็นแบบเต็มเวลาไปเลย อย่าไปทำแบบนี้ ภาพมันจะขาดขาดหายหาย คือมันจะไม่ต่อเนื่อง ผมแนะนำว่าให้ทำเต็มเวลาไปเลย ส่วนไอ้ตัวสีส้ม เอ้ยไม่ใช่ตัวสีชมพูตัวนี้ ตัวตรงกลางตัวนี้ ผมแนะนำว่าจะเป็นตอนท้ายคลิป น่าจะดีกว่านะ เพราะมันเริ่มจากข้างหลังมาไง ก็ใส่เอฟเฟกต์แสงแบบตอนปิดอะไรเข้าไปก็ได้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้ว รอดูในคลิปต่อไปได้เลยนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าไปละบาย อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วเจอในคลิปหน้ากันนะครับ จะย้ำอะไรตั้งหลายรอบวะ